สวัสดีครับได้เวลาข่าวฟ้าวันใหม่ครับสันติสุข มะโรงศรีครับ
ครับผม
คิดมุกไม่ออกเลยสิแม่
<laughs> ว่าจะบอกว่าเอเสกโลโซ <laughs> ผมเบิ้มประชาไทยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้วันศุกร์แห่งชาตินะฮะศุกร์ที่ 10 ตุลาคม
ครับ
2557 แรม 2 ค่ำเดือน 11 ปีมะเมียเหมือนเดิม
ครับวันนี้วันที่ 10 ตุลาเนี่ยเป็นวันสุขภาพจิตโลกนะพี่เบิ้มรู้ไหม
นะฮะ ฮะ สุขภาพจิตเหรอฮะ
ใช่ครับ
ใครเป็นบ้างอะฮะ
ไม่ได้หมายความว่าเป็นโรคจิตฮะคนละอย่างกันฮะ
เหรอ <laughs>
สุขภาพจิตหมายความว่าภาวะของจิตใจเนี่ยมันไม่เครียดมันก็ดีสุขภาวะทางกายก็คือร่างกายเราแข็งแรงใช่ไหม
ครับ
จิตใจก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นโรคจิตก็ได้ แค่จิตใจเครียดเนี่ยก็ถือว่าสุขภาวะไม่ดีแล้ว
ส่วนใหญ่จะเครียดจากเรื่องอะไรเรื่องเงิน
ตอนนี้เขาก็มีการสำรวจกันที่ชาวบ้านกังวลกันอยู่ก็คือเรื่องค่าครองชีพ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง แน่นอนอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยชาวเมืองอย่างเราเนี่ย
ครับ ชาวบ้านนี่ก็หมายถึงเราด้วย
เอาเลย
เราก็เป็นชาวบ้านนะฮะ
<laughs> ฮะ
วันสุขภาพจิตก็เป็นเครื่องที่ช่วยให้ตระหนักว่าสุขภาพจิตเนี่ยดูแลตัวเองและคนใกล้ชิด
ครับ ต้องจะทำยังไง ต้องทำยังไง
ก็อย่าเครียด
เหรอ
ตอนเช้าเปิดทีวีมาก็ดูฟ้าวันใหม่เนี่ยจะเห็นรายการธรรมะแต่เช้าเห็นไหม
โอ้ ฮะ
เสียงสวดมนต์เนี่ยมีงานวิจัยพี่เบิ้ม
หาว่า
ว่าเมโลดี้รวมไปถึงคลื่นเสียงเนี่ย
ฮะ
มันมีส่วนที่จะทำให้สุขภาพจิตภาวะทางจิตนี่นิ่งและดีอันนี้เป็นสิ่งที่โอ้โหเป็นภูมิปัญญาลึกซึ้งมากเลยนะ
อืม เหรอฮะ
ตื่นมาตอนเช้าเปิดปุ๊บฟังรายการอะไรนะฮะเสียงธรรมสวนแห่งธรรม
เสียงธรรมเสียงธรรมจากสวนโมก
เสียงธรรมจากสวนโมกตั้งแต่เช้าทำวัดเช้าเรื่อยมาแล้วก็มาฟังพี่เบิ้มเทศในรายการข่าวต่อ
ฮะ ครับ อืม ฮะ ฮะ
ครับ
คือถ้าดูเราสองคนจะสุขภาพจิตดีหรือว่าสุขภาพจิตจะแย่
แล้วแต่เรื่อง
เหรอ แล้วน้องสันติสุขมีวิธีทำสุขภาพจิตตัวเองให้คิดว่าทำอะไรแล้วสุขภาพจิตดี
ฮะ ยังเอาตัวเองไม่เข้ารอดเหมือนกันฮะ
เหรอฮะ
ครับ ก็อย่าไปเครียดมากปล่อยวาง
<laughs>
ง่ายๆหลักพุทธศาสนารู้จักปล่อยวาง ไม่ใช่ตัวเราของเราทั้งหมด
งั้นเอาตังค์มา
อันนี้ไม่ได้ฮะ
<laughs> ก็ปล่อยวางเอาตังค์มาเอาไปใส่กระเป๋าไว้ทำไม
ก็ปล่อยวางก็หมายความว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาก็อย่าไปเอาจิตไปผูกกับมัน
ทิ้งไว้ก่อนใช่ไหม เวลาจะคลี่คลาย
ครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ไปแก้มันนะ
พอกลับมาก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ไม่ไปปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอะไรเงี้ยอย่าไปเครียดกับมันมาก
<laughs> ก็หลายคนถ้าหากว่าทำบางสิ่งบางอย่างแล้วจะทำให้สารอะดรีนาลีนในร่างกายมันหลั่งออกมามีความสุขอย่างพี่เนี่ยเวลาเล่นกอล์ฟจะมีความสุขมาก
ครับ ทำสิ่งที่ชอบใช่ไหม
นะฮะ เวลาทำงานเนี่ยจะมีความทุกข์
เหรอฮะ
ฮะ
วันนี้วันศุกร์แล้วก็แสดงว่าเริ่มจะมีความสุขแล้วสิ
ไม่ได้อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปเพราะว่าไม่ค่อยสบาย <laughs> คืนไปรับรองตายแน่นะฮะ
ครับเอาเริ่มจากข่าวมงคลก่อนพี่เบิ้มแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่5ครับ
ครับ ครับก็เป็นแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชนะครับเป็นฉบับที่ 5 วันนี้ก็คือเมื่อวานนี้นะครับคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรายงานว่าพระอาการโดยทั่วไปดีขึ้นตามลำดับพระชีพจรและความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ อุณหภูมิพระวรากายลดลงอีกจนเกือบเป็นปกติพระอาการเจ็บแผลผ่าตัดลดลงมาก เคลื่อนไหวพระวรากายได้ดีขึ้น หายพระทัยปกติเสวยพระกยาหารได้บ้างคณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะและสารอาหารเสริมทางหลอดพระโลหิตผลตรวจพระโลหิตติดตามปรากฏว่าภาวะติดเชื้อน้อยลงนะครับอีกเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 นะฮะก็ถือว่านี่เป็นข่าวดีของในหลวงของเรานะครับ
ครับ ครับ
ส่วนแถลงการอีกฉบับหนึ่งนะครับแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธฉบับที่ 5 ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีรายงานว่า ผลการตรวจส่องกล้องพระอามาสัยหรือกระเพาะอาหาร พบว่ามีติ่งเนื้องอกหลายติ่งและเป็นติ่งเนื้องอกที่เกิดจากอาการอักเสบของเซลล์ผิวพระอามาสัยหรือกระเพาะอาหาร และมีแบคทีเรียในผิวของเยื่อบุพระอามาสัยหรือกระเพาะอาหารซึ่งคณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถเพื่อรักษาการอักเสบความทราบแล้วนั้น เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2557 คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พบว่ามีต่อมพระบุพโพหรือต่อมน้ำเหลืองที่พระนาภีหรือท้องโตและในวันที่ 7 ตุลาคม 2557 ได้ถวายการตรวจเพิ่มเติมโดยส่องกล้องด้วยความถี่สูงพบว่าตับอ่อนอักเสบมาก ซึ่งเกิดจากการแพ้ภูมิต้านทานตัวเองคณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถรักษาต่อไปจนกว่าจะครบกำหนดและกราบทูลขอพระราชทานให้ทรงงดพระกรณียกิจเป็นเวลา 3 เดือนจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2557
ครับส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะที่ศาลาศิริราช100
ครับ
ปีทางสำนักพระราชวังก็ได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่6นะครับเป็นวันที่5นะครับขออภัยตลอดทั้งวันมีประชาชนสวมเสื้อเหลืองนำพวงมาลัยมาสักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวร
ครับ
นอกจากนี้บรรยากาศนะครับ มี คนที่มีชื่อเสียงมีคนใหญ่คนโตทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนครูอาจารย์นักเรียนเนี่ยเข้ามาถวายพระพรเนี่ยจำนวนมาก
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับเมื่อวานนี้คุณอดุลพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
พร้อมทั้งข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงก็เข้ามาลงนามถวายพระพรและทูลเกล้าถวายแจกันดอกไม้นะครับ
ครับ
บุคคลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นผู้มีชื่อเสียงเนี่ยเดินทางมานะครับยกตัวอย่างเช่น ทางรองประธานศาลฎีกาแห่งราชอาณาจักรภูฏานนะครับที่ปรึกษาสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏานนะครับ
ครับ
พร้อมคณะเนติบัณฑิตภูฏานนั่นก็คือมิสเตอร์ดาโช ลินซินกันเซียนนะครับอันนี้ท่านมาเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
นอกจากนี้คุณสนธิลิ้มทองกุล แกนนำพันธมิตรนะครับก็มาพร้อมกับแกนนำพันธมิตรหลายท่านนะครับพลตรีจำลองศรีเมืองอาจารย์พิภพธงชัยคุณสรัญยูวงกระจ่างนะครับเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่ศิริราชคุณบรรหารศิลปะอาชานะครับคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลคุณธีระวงศ์สมุทร นี่ก็ไปเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ในการที่จะไปถวายพระพรนอกจากนี้ก็มีบรรดาดารานักแสดงนะครับของบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์ช่อง3ฮะพี่เบิ้ม
ครับ
ช่อง3เมื่อวานนี้ไปกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบอมก็คือธนินนะครับบอมธนินแล้วก็คุณสุชาวพงษ์วิไลนะครับแล้วก็อีกหลายคนไปกันเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
นี่คือช่อง3นะครับ ส่วนบรรดาข้าราชการก็อย่างเช่นอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับคุณอภินันท์จันทรังสีไปพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับ
ครับ
พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ไปนะครับคุณหมอเหรียญทองคงจำกันได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีคุณต่อพงษ์เสลานนท์นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ไปเมื่อวานนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีบรรดาผู้ว่าราชการจังหวัดบางจังหวัดนะครับอย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัด ราชบุรีคุณสุรพลแสวงศักดิ์นะครับรวมไปถึงคุณสลาวุธเบญจกุลเลขาธิการสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ ครับ
ไปเมื่อวานนี้นะครับในช่วงบ่ายมีคณะทูตานุทูตหลายประเทศนะครับ
ฮะ
ร่วมแสดงความจงรักภักดีเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น ภูฏานอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น บราซิลนะครับญี่ปุ่นเยอรมนีนะครับไปเมื่อวานนี้กันคับคั่งเลยนะครับ ในขณะเดียวกันศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมคชินทรคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้ให้ข้อมูลนะครับโดยบอกว่าตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่3ตุลาคมที่ผ่านมามีประชาชนมาถวายพระพรเป็นจำนวนมากตั้งแต่เช้าจรดเย็น มีกลุ่มหน่วยงานข้าราชการบุคคลสำคัญรวมตัวกันมาลงนามถวายพระพรเป็นจำนวนมากถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นการให้กำลังพระทัยแด่พระองค์ท่าน เชื่อว่าพระองค์ทรงรับทราบทุกความห่วงใยอยากเชิญชวนประชาชนที่อยากแสดงความห่วงใยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
มาลงนามถวายพระพรโดยจะนำรายนามขึ้นทูลเกล้า ถวายให้พระองค์ท่านทรงทราบ ช่วงนี้การจราจรติดขัดแต่ทุกคนก็ยังตั้งใจมุ่งหน้ามาให้กำลังพระทัยพระองค์ท่าน
ครับ
จึงอยากขอบคุณในนามของโรงพยาบาลศิริราชที่ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันที่ต้องการให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรง นี่คือนายแพทย์อุดมคชินทรนะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ
ครับ ครับ นี่ก็เป็น
บรรยากาศดูสิฮะ
ที่ศิริราชแล้วก็มีข่าวดีทุกวันทุกวันสำหรับพระอาการของในหลวงนะฮะ
ครับ ไปที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เช้านี้ครับพี่เบิ้ม
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เช้านี้นะครับ
เริ่มต้นที่ไทยรัฐก่อนนะครับไทยรัฐวันนี้มีพาดหัวใหญ่เรื่องอะไรลองมาดูกันนะครับ
ฮะ ครับ
นี่ไทยรัฐครับพาดหัวใหญ่เรื่องนี้เลยครับ ยืนยันถอดถอนปู ปูคือยิ่งลักษณ์ครับ
ครับ
มีมติ 8-1 ปปช.ส่งสนช.ฟัน ใช้ระเบียบบริหารราชการเชือด บวรศักดิ์จ่อประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่แหละครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นติ่งขึ้นมาก็คือประยุทธ์ถึงพม่าเจรจาชื่นมื่น เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องนี้แหละครับเมื่อวานนี้มติปปช 8-1 นะครับยืนยันให้ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ส่งสนช.เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นคดีอาญานะครับที่ส่งไปที่อัยการแล้วก็วันนี้จะมีนัดประชุมร่วมกันอันนั้นส่วนของคดีอาญา
ครับ คืออัยการว่างแล้ว ยุ่งสงสัยเล่นกอล์ฟอยู่มั้งอัยการ
ครับ อันนี้เป็นการถอดถอนนะครับก็รอดูว่าปปช.ว่าสนช.เนี่ยจะเอายังไงนะครับ
ฮะ ครับ
ส่วนหน้าหนึ่งด้านบนของไทยรัฐวันนี้นี่แหละครับก็จะเห็นบรรยากาศการเดินทางไปประเทศเมียนมา
ฮะ
ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้ คนที่อยู่ข้างๆเนี่ย เต็งเส่งนะครับ
ครับ
ประธานาธิบดีของพม่าให้การต้อนรับนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไทยและภริยา
ฮะ ครับ
ที่เขาจับมือกันด้วยนี่ก็คือบรรดาข้าราชการระดับสูงของพม่านะครับ
ครับ
แต่ใส่ชุดที่เป็นชุดเรียกว่าชุดประจำชาติพม่า
ฮะ
นี่นะครับ
แต่ว่าคือของไทยรัฐนี่พี่ว่าเขาบรรยายภาพผิดนะฮะ
เหรอฮะ
เพราะว่าพี่ขอจับผิดหน่อย
ครับ
เขาต้องเป็นประธานาธิบดีเมียนมา
ไม่ใช่พม่า
ไม่ใช่พม่าครับแล้วอย่าไปพูดเรื่องคำว่าพม่าที่ประเทศเขานะ
ทำไมอะครับ
ไม่ได้กินข้าวนะฮะ
เหรอฮะ
เขาไม่ใช่พม่าเขาเป็นเมียนมา
ทำไมต่างกัน
เพราะมันเขียนต่างกัน <laughs> คืออย่างนี้คือมันมีความเป็นมา
ฮะ
มันเรื่องของสัญชาตินะฮะเรื่องของเกียรติภูมิและศักดิ์ศรี
เอาว่าเขาไม่ชอบเจ้ากัน
เขาไม่ชอบพม่า
โอเค
คือเขาต้องเปลี่ยนใหม่ก็คือว่าเขาคือเมียนมานะฮะก็เหมือนเมื่อวานนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้ข่าวกระจายเลยใช่ไหมข่าวสดจำได้ไหม
ฮะ
ประธานสนช
ฮะ
<laughs> นี่ก็ต้องเขียนเป็นเมียนมานะครับเราจะติดพม่า
ครับ อ่ะ
นะฮะ
มีอีกหลายประเด็นบนหน้าหนึ่งไทยรัฐนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งนี่ชาวพุทธตักบาตรเทโวคึกคักทั่วนี่แหละครับไทยรัฐวันนี้ไปประมวลมาเลยนะครับมีที่ไหนบ้างงานนะครับ
ครับ
ตักบาตรเทโว
ครับ
ออกพรรษา
ฮะ
แล้วก็มีงานบุญนะครับอ้าวนี่คือประเด็นใหญ่ๆในไทยรัฐครับ
ครับมากันที่ Daily News นะฮะ Daily News หัวเล็กข้างบนก็เป็นข่าวความคืบหน้าพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระสงฆ์นิกรปิติในหลวงทรงดีขึ้นเจ้าฟ้าหญิงทรงประชวรประทับโรงพยาบาลนะครับเรารายงานให้ทราบแล้วนะครับต้นรายการแต่ว่าข่าวใหญ่ก็รู้สึกว่าจะคนละประเด็นกับฉบับอื่นจ่อเชือดมหาวิทยาลัยดัง สอนปริญญาเอกจบง่ายไม่มีคุณภาพมีทั้งนิติแล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์กกอ.จี้ถอนปริญญาจัดเรียนใหม่นะฮะคนที่อยากเป็นด็อกเตอร์นะครับ มีตังอะไรนะจ่ายตังครบ
จ่ายครบจบแน่
จบอะไร จ่ายครบจบแน่ลักษณะนั้นนะฮะส่วนอีกข่าว5รัฐมนตรีส่อหลุดเก้าอี้วิษณุแจงดึงนั่งกรรมาธิการเฟ้นรายชื่อเสนอบิ๊กตู่กรรมาธิการในที่นี้ก็คือกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งก็จะมีโควต้าของครม.
ครับ
5 คนนะครับก็ทั้งหมด36นะครับ35นี่เป็นสัดส่วนอีกหนึ่งประธานนั้นก็คือคสช.เป็นคนเลือกมานะฮะ
ครับ ครับ
ข่าวข้างล่างเป็นข่าวชาวบ้านนะฮะ เสกยื่นฟ้อง200 ล้าน โวยชื่อเสียงย่อยยับเมียลั่นแยกทางแน่
ครับ
ทำไมคู่นี้เขาถึงทรหดอดทนกันเหลือเกิน
ครับ
น้องสันติสุขบอกหน่อยสิ
ผมบังเอิญไม่ได้ไปอยู่ใต้เตียงฮะ <laughs> ครับ
<laughs>
แล้ววันก่อนก็มีภาพคุณเสกเนี่ยตบภรรยาต่อหน้าลูกหน้าบ้านเลยนะฮะ
เขาก็หาว่าจะส่งจะฉากอะไรไปนู่นนะฮะท
ครับ
ีนี้ข่าวที่มีสาระก็คือจ่ายเงินชาวนาค่าโทษผู้ว่าถ้าไม่ถึงตัวจริง
ครับ
ผู้ว่าในอำเภอนะบิ๊กป๊อกออกมาบอกแล้วถ้าหากว่ามีตุกติกมีทุจริตแล้วก็ไม่ถึงชาวนาตัวจริงอันนี้โดนแน่นะฮะส่วนข่าวต่างประเทศครับนี่บึ้มผับมาเลดับ1บาดเจ็บอื้อ
ครับ ครับ
คนไทยโดนลูกหลงไม่ตัดปม IS นะครับอันนี้ก็คือหน้าหนึ่งของ Daily News ครับ
คมชัดลึกครับประเด็นใหญ่ในคมชัดลึกวันนี้เป็นคดี อาชญากรรมปล้นชิง มินิมาร์ทนะครับแต่ปรากฏว่าอย่างนี้ครับใส่ชุดพนักงานดักรอจับกุมตำรวจปลอมตัวดวลโจรจี้ร้านเซเว่นอปปร.ควงปืนบุกเจอยิงปางตายลงมือถี่ทั่วภูเก็ต เรื่องของเรื่องคือตำรวจเนี่ยปลอมตัวเป็นพนักงานเซเว่นพี่เบิ้ม
น้ำจิ้มซาลาเปาไหมคะอะไรอย่างนี้เหรอ
รอโจรไงมีการข่าวว่าโจรเนี่ยมันออกปล้น
ฮะ
ลงมือถี่ โจรมาเจอตำรวจเข้าไป ปางตาย
โอ
ที่ภูเก็ตนะครับ
้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นภาพที่อยู่บนหน้าหนึ่งเภสัชกรค้านพรบยา
ครับ
บุกอย.ยื่น 7,000 ชื่อสรุปตั้งทีมหรือใหม่นี่แหละครับแล้วก็มีภาพนะครับถือป้ายคัดค้านเพราะว่าเห็นว่าพรบฉบับนี้ที่จะเตรียมเข้าเสนอต่อสนชเนี่ย
ครับ
เปิดช่องให้ผสมยาขายยาไร้การควบคุมทำคนไทยเสี่ยงและใช้ยาเกินจำเป็นนี่คือกลุ่มเภสัชกรจากทั่วประเทศนะครับรวมตัวกันคัดค้าน
ฮะ ครับ
ยื่นหนังสือไปเรียบร้อยเลยเมื่อวานนี้ที่อย.นะครับ
ครับ
ก็น่าสนใจเรื่องนี้แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับบนคมชัดลึกด้านล่างบิ๊กตู่ปรับครม.อ้าวมีข่าวมาแล้วนะฮะ
ฮะ
เพิ่มรัฐมนตรีช่วยเกษตร อำนวยเต็ง
ครับ
อำนวยคืออำนวยปฏิเส
ฮะ
เดิมเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมฮะ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตร
โอ้นี่มีชื่อว่า
บอกแล้วไงว่าจะอำนวยปฏิเสธมาแก้ปัญหาเรื่องยางโดยเฉพาะ
ครับอาจจะมีชื่อเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะฮะนี่น่าสนใจแล้วก็ด้านล่างครับก็มีภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปที่เมียนมานะครับแต่คำบรรยายถูกต้องครับพี่เบิ้มครับ
ครับ ฮะ
คำบรรยายบอกว่าเยือนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
นี่ถูกต้องฮะ
ถูกต้องนะฮะ
เดี๋ยวเขาไม่ให้กินข้าวนะฮะ
อ้าวนี่คือหน้าหนึ่งของคมชัดลึกครับ
<laughs> มากันที่ข่าวสดนะฮะ ข่าวสดเมื่อวานนี้ <laughs> ผิดใหญ่ๆเลยแต่ว่าวันนี้หากินอแมนด้าไม่ผิดนะอแมนด้าลุยทุ่งฮะโชว์ทอดแหหากินอแมนด้าอยู่
ครับ ครับ ก็น่ารักดีฮะ
<laughs> ส่วนข่าวใหญ่ของข่าวสดนะฮะทบห่วงจุดกระแส แดงแห่วันรับศพอภิวัน
ครับ
นะฮะตกลงว่าจะกลับมาวันพรุ่งนี้นะ เลื่อนแล้วเป็น 11 ตุลาคมนะฮะกลับไทยพรุ่งนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็มีข่าวการเมืองบอกตั้งรมช.แก้ยางสปช.พร้อมหนุนเทียนฉายนั่งประธานมติปปช.ส่งสนช.ถอดปู
ฮะ ฮะ
จำนำข้าวนะฮะ แล้วก็ยังมีข่าวเสกโลโซ
ครับ
เมียโต้จัดฉากถ่ายคลิปถูกเสกตบนะครับโอ้ผัวเมียคู่นี้มันทรหดจริงๆนะฮะ
แล้วในหน้าหนึ่งเห็นคุณยิ่งลักษณ์แวบๆไปทำอะไรฮะเนี่ย
อ้าวแน่นอนเพราะว่าสองฉบับของเขาก็ต้องมีภาพคุณยิ่งลักษณ์อยู่แล้วนะฮะเมื่อวานนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็ถือโอกาสวันออกพรรษา
อ๋อ ฮะ
นะฮะไปกราบนมัสการนะครับสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่
ฮะ
สมเด็จพระสังฆราชนะครับที่วัดปากน้ำภาษีเจริญไง
นี่ไม่มีตำแหน่งอะไรแล้วนะยังเป็นคงเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งได้เลยนะ
อ้าวเขาจองโฆษณาไว้
ก็เฉพาะกับข่าวสดมติชนนี่แหละ
คืองบยังไม่หมดไงตั้งแต่เป็นรัฐบาลน่ะ
โอ้โห
ต้องใช้คืนเขานะฮะสงสัยเมื่อวานนี้รู้ว่าปปช.เขาจะมีมติ
ครับ
ก็เลยไปหาพระนะฮะ
ฮะ
แม่น้องสันติสุข
ทำไมฮะ
คือถ้าหากว่าทำผิดแล้วไปหาพระนี่พระช่วยได้ไหม
ช่วยไม่ได้ครับ
เหรอฮะ หลวงพ่อยังบอกว่าอาตมายังช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะฮะนี่ข้างล่างนี่เป็นภาพของอแมนด้านี่โชว์ทอดแหไม่เห็นนี่ทอดแหเหรอ
ช่วยได้สุขภาพจิตอย่างเดียวฮะ ฮะ เบ็ดฮะเบ็ด
เหรอตกเบ็ดเหรออแมนด้าตกเบ็ด
ฮะเป็นการอันนี้เบ็ดแบบชาวบ้านอ่ะไม่ใช่เบ็ดฝรั่ง
ฮะส่วนอีกข่าวหนึ่งคือวิก3รอคำสั่งกสท.ยื่นผังรายการออกทีวีคู่ขนานนะครับก็เส้นตายวันนี้ก่อนเที่ยง
ครับ
ต้องยื่นผังไปนะฮะอันนี้ก็น่าจะจบลงแล้วด้วยดีนะครับ
ครับมติชนครับสำนักเดียวกันกับข่าวสดนะครับแต่ด้าน เอาด้านล่างก่อนนี่นะครับพันหัวใหญ่เนี่ยตรงกลางปปช.ดันถอดถอนปู
ฮะ
ส่งสนช.ฟันมติ 8-1 คดีรับจำนำข้าว เพื่อไทยจับพิรุธข้อกฎหมายอำนวยนั่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรประยุทธ์บินเยือนพม่า
ครับ
ร่างอภิวันถึงไทย 11 ตุลาบิ๊กโดงปรามจุดกระแส อันนี้คือร้อยเรียงประเด็นข่าวมาขึ้นเป็นหน้าหนึ่งเลยนะครับสำหรับมติชนแต่สำนวนข่าวสังเกตดูดีนะครับการเลือกใช้คำปปช.ดันถอดถอนปู่ใช้คำว่าดันนะครับ
ครับ ฮะ
ปกติฉบับอื่นเนี่ย ก็จะไม่มีลักษณะนี้หรอกครับคือดันเนี่ยมันเหมือนฝืนไหม
ฮะ
นี่แหละฮะก็เดี๋ยวมีรายละเอียดให้นะครับส่วนด้านบนเชียร์แหลมฉบังเมืองพิเศษ
ครับ
ชี้ขอเงินได้ปีละ 2,000 ล้านนำไปพัฒนาแก้ปัญหาอบจ.หนุนหอการค้าติ่งวันได้ผู้บริหารไร้กึ๋นแม่สอดเฮได้ยกฐานะนะครับ
ครับ
นี่ก็คือสืบเนื่องมาจากประเด็นที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาจะเร่งเขตพิเศษใช่ไหมฮะพี่เบิ้มมีที่ไหนบ้างนะฮะจำได้ไหมฮะ
ครับ ก็มีที่ แหลมฉบัง
ครับ
สมุยแล้วก็แม่สอดครับ
นี่ก็คนในพื้นที่บางส่วนที่เป็นข่าวเนี่ยก็ชอบนะฮะมันจะมีสิทธิพิเศษในการดึงเงื่อนไขอะไรที่เพิ่ม
ครับ ชอบสิ นะฮะ ฮะ
แรงจูงใจให้กับคนไปลงทุนขึ้น
ถูกต้อง
นะครับ
นะฮะ
ส่วนด้านล่างครับบิ๊กป๊อกสั่งคุมจ่ายเงินช่วยชาวนา ลั่นต้องถึงมือ ปล่อยโกงผู้ว่าในอำเภอโดน ส่งปปท.ประกบสกัดหัวคิว บิ๊กจินสั่งศึกษาตั๋วเมร่วมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนด้านล่างก็มีภาพคุณยิ่งลักษณ์นะฮะตามสำนักมติชนข่าวสดมีสองฉบับจริงด้วยพี่เบิ้ม
ฮะก็ใช่คือก็ต้องคืองบประมาณมันค้างท่ออยู่
แล้วมันงบใครอ่ะ
ฮะ ก็ งบเรานี่แหละฮะภาษีอากรประชาชนนี่แหละนะฮะค้างท่อกันอยู่มากันที่แนวหน้านะครับแนวหน้าข่าวใหญ่แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องถอดถอนปูปปช.ชงเผือกร้อนสนช.ถอดถอนปูเส้นโคตรโกงจำนำข้าวนะฮะปปท.สั่งคุมเข้มจ่ายไร่ละพันอันนี้เรื่องของชาวนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบิ๊กป๊อกขู่เงินไม่ถึงชาวนาตามไล่ฟันให้เรียบยกจังหวัด
ครับ
อุ๋ยเร่งชงแพ็กเกจแก้ยางร่วงนะฮะนี่คือข่าวใหญ่นะฮะแล้วก็มีภาพข่าวเหมือนฉบับอื่นที่นายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเยือนเมียนมาอย่างเป็นทางการนะครับส่วนข่าวข้างล่างเรื่องประเด็นการเมืองไม่ปิดทางนายกคนนอกวิษณุแบไต
ครับ อืม อืม
โยนกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชี้ขาด บิ๊กตู่ลั่นไม่ชี้นำแทรกแซงปัดปูทางอำนาจในอนาคต
ครับ
สปช.รายงานตัวคึกคักปู่ชัยฟุ้งพร้อมนั่งเก้าอี้ประธาน
อืม
ห่วย
ฮะ
ปู่ชัยน่าจะไปที่ชอบที่ชอบนะ
ปู่ชัยพร้อมแล้วคนอื่นให้พร้อมให้เป็นหรือเปล่าล่ะ ครับ
โอ้ยไปเลี้ยงหลานเถอะปู่ชัยแล้วก็มีภาพของ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
ครับ
ศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วคุณประสานมฤคพิทักษ์นะฮะไปรายงานตัวเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งข้าราชการ ทั่วประเทศเฮสนั่น
ทำไมฮะ
ได้สิทธิ์บำนาญสูตรเดิม
เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเรื่องนี้ให้ด้วยนะ
กลับไปใช้สิทธิ์ในการรับบำเหน็จบำนาญสูตรเดิมนะครับ
เรื่องใหญ่ ครับ
ไม่ต้องอยู่กับกบข.อีกต่อไปแล้วนะฮะ
เป็นทางเลือกให้
ใช่ครับ
มีสิทธิ์ในการตัดสินใจเลือกได้เองนะครับ
ครับ
ไทยโพสต์ครับ การเมืองฉบับสุดท้าย พิมพ์เขียวปฏิรูปเลือกนายกทางตรงคสช.สรุปไอเดียส่งสปช.นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสปช.ต้องไปพิจารณากันนะครับส่วนในรัฐธรรมนูญมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ซึ่งสัดส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากสปช.นะครับแต่ยังไงก็ตามเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ยก็ต้องส่งกลับมาที่สปช.เพื่อให้ความเห็นชอบนะครับแล้วทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของคสช.อยู่ดี
ครับ ครับ
ไม้สุดท้ายนะครับ
ฮะ
ด้านล่างครับปูขึ้นเขียงปปช.ส่งสนช.ถอดนี่ถอดถอนนะฮะแต่ใช้คำว่าถอดสั้นๆด้านล่างครับผบ.ทบ.หึ่มแดงอย่าจุดไฟสั่งเกาะติดรับศพอภิวันก็เป็นประเด็นข่าวคล้ายๆกันนะครับอันนี้คือไทยโพสต์ฮะ
อืม ฮะ ครับ ครับข่าวเศรษฐกิจนะครับก็เริ่มกันที่ Post Today คืนสุขข้าว และก็ยาง นะฮะคืนสุขยังไงก็บอกว่ากระทรวงเกษตรขอแจก 130,000 ล้าน ชาวสวนรับเละ ครัวเรือนละ 1,000 บาทเสนอประยุทธ์หรือใหญ่ 45 วันเห็นผล
ครับ
คงไม่รับเละนะ รับดีนะเราว่านะ
อันนี้เป็นแหล่งข่าวนะฮะคือใช้วิธีคิด ในสูตรเดียวกันกับชาวนาแต่เพดานเนี่ยไม่เกิน25ไร่ก็คือ1คนเนี่ยจะได้ไม่เกิน
กับชาวนา ฮะ ครับ
25,000 บาท
ครับ
แต่อันนี้เป็นแหล่งข่าวที่เขาบอกว่าเตรียมจะเสนอหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธร
นะฮะ
ยังไม่ได้อนุมัติ
ฮะแล้วของ Post Today ก็จะมีภาพกราฟิกที่น้องสันติสุขถามเมื่อวานนี้
ครับ
ว่าเงินที่ตำรวจจราจรน่ะมอบให้ ลูกน้องอ่ะ
ครับ
10,000 บาทอ่ะนะฮะที่มีการติดสินบนเอามาจากไหนเขาก็มีภาพกราฟิกให้ดู
ครับ
ว่ามีกองทุนสวัสดิการของตำรวจจราจรเท่าไหร่อะไรยังไงหลักเกณฑ์เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ เพื่อความโปร่งใส
ครับมาจากการบริจาคเป็นสำคัญ
นะฮะ ครับนะฮะส่วนข่าวข้างล่างก็บอกว่าหุ้นไทยแพงต่างชาติเมินอันนี้เรื่องของคนรวยกันเล่นหุ้นนะฮะส่วนคนจนอย่างเราก็ต้องเล่นหวยกันต่อไป
ครับ หุ้นไทยเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องมา
ครับ
ต่างชาติก็เลยรู้สึกว่ามันแพงนะครับ
ฮะ
มาดูกรุงเทพธุรกิจครับเรื่องใหญ่ของกรุงเทพธุรกิจวันนี้กบข.รับมือสมาชิกลาออก 200,000 นี่หลังจากสนช.ผ่านพรบโอนกลับบำเหน็จบำนาญแบบเดิม
ครับ
คาดมีผลธันวาคมนี้เมื่อสนช.เนี่ยผ่านกฎหมายไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็นำขึ้นทูลโปรดเกล้า
ครับ ครับ
นะครับแล้วถ้าโปรดเกล้าลงมาเนี่ยนะครับมีการประกาศใช้ ก็จะเปิดทางให้สมาชิกกบขเนี่ย ใครอยากจะลาออกจากกบขได้
ครับ
ไปรับบำเหน็จบำนาญแบบเดิมมันต่างกันยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ครับ
พม่าขอ30วันอนุมัติแผน ITD ลงทุนทวายเฟสแรก 30,000 ไร่ ITD ก็คืออิตาเลียนไทยนะครับ
ครับ
ที่เข้าไปมีบทบาทอยู่ในการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจทวาย30 วันพม่าบอกเดี๋ยวพิจารณาอนุมัติเลยนะครับนี่การที่รัฐบาล แสดงท่าทีว่าเอาจริงเนี่ย
ฮะ
บินไปเจรจาให้ความสำคัญมันก็ช่วยให้เอกชนงานของการเจรจาต่างๆเนี่ยไหลลื่นได้
ครับฮะก็ปิดท้ายกันที่ หนังสือพิมพ์รายสัปดาห์
ครับ
3ฉบับนะฮะมติชนกับเนชั่น ก็จะเหมือนกันปกเหมือนกันเป็นสีสันนะครับสีสันคักขนาด
ฮะ
อแมนด้า คักขนาด
ครับ
อแมนด้านี่ดังเนาะ
คักขนาดคือภาษาอีสาน
คักขนาด
เจ๋งจริงๆอะไรเงี้ย
อแมนด้า
แล้วไอ้ตัวเล็กว่าไง
สวดยวดภาษาวัยรุ่นบอกว่าสวดยวด
สุดยอด
สวดยวด ภาษาอะไร
ครับไอ้ตัวเล็กว่าไงฮะไอ้ตัวเล็กนี่ชอบมีปัญหา
ไอ้ตัวเล็ก บอกว่า คืนความสุขให้หลายๆเด้
อันนี้แซวนะฮะเนชั่น
สีสัน
นี่ครับเนชั่นสุดสัปดาห์ก็อแมนด้าขึ้นปกนะครับนี่ สาวหยองหนองเม็กนี่สาวหยองก็คือผมหยิกเนี่ยภาษาอีสานเขาเรียกหยอง
เหรอฮะ
นี่แบบสาวหยองหนองเม็กนี่ก็คือบ้านของอแมนด้าหนองเม็ก
อยู่บ้านน้องเม็ก
อำเภอหนองเม็กมั้งก็จำไม่ผิด
ฮะ
นี่นะฮะ หนองเม็กสาวหยองหนองเม็กก็น่ารักดีนะฮะภาพนี้
แค่นี้ก็ได้ขายเหรอฮะ
ฉากหลังเป็นธงชาติไทย ฮะ
เหรอโอ้ไม่ยากนะ เดี๋ยววันหลังเราทำฟ้าวันใหม่รายสัปดาห์บ้าง <laughs> ขายแข่งสยามรัฐนะครับอันนี้มีสาระปฏิรูปฉบับประเวศนะฮะคุณหมอประเวศวสีก็ยังคงเป็นนักคิดอยู่เหมือนเดิมแต่ยังไม่มีใครเอาแนวคิดของคุณหมอไปปฏิบัติสักทีนะฮะ
ฮะ
แล้วคิดว่าในอนาคตจะมีไหมครับน้องสันติสุข
ก็ เอาเป็นว่าเอารอบนี้ให้มันปฏิรูปเสร็จไปเลยแล้วกันอย่าให้มีหลายรอบเลย <laughs> ครับ เอาทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวหน้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราพักครู่เดียวกลับมาลงรายละเอียดเรื่องใหญ่ๆ
ครับ
เรื่องพี่น้องสวนยางที่เมื่อสักครู่บอกว่าจะคืนความสุขให้ล็อตใหญ่เนี่ยมันจะเป็นยังไง
ครับ
ข้าราชการจะกลับไปใช้ระบบบำเหน็จบำนาญแบบเดิมได้ยังไงนะครับรวมถึงสงครามแย่งน้ำนี่เกิดแล้วนะครับ
ครับ
ที่อยุธยาเป็นยังไงรายละเอียดหลายเรื่องเลยครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
ครับ ครับ